อุทยานประวัติศาสตร์ สุโขทัยนะครับ
หกสี่เต็มเลยครับ ถ้าดูแบบนี้ต้อง
ครับโบราณสถานนะครับก็จะ หลังอิงภูเขาไว้นะครับ
อุทยานประวัติศาสตร์ สุโขทัย มีพระปั่นจักรยาน
เป็นมรดกระดับโลกนะครับ ชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจกันครับ มากันเป็นก๊วนแก๊งเลยเนี่ย
เออเออตรงทาง
นี่ก็ เป็นการอุ่ย ปั่นจักรยานโอ้ เที่ยว เมือง โบราณสุโขทัย แล้วก็ขี่ เที่ยวในเมือง ไม่ใช่ดิ อุทยานประวัติศาสตร์ เราก็จะขี่ชมเมือง ไปเรื่อยๆ เราก็จะเบรกโอ้ยไม่อยู่ เราก็จะขี่จักรยาน แต่แก๊ง
นี่เป็นวัดรอบนอกที่สภาพวัด หายไปหมดแล้ว
พิกฤตนะคะ ขี่จักรยานมาชมเมืองไปแล้ว ส่วนอีกคน ชายผู้รักในการถ่ายรูป ยังคงถ่ายรูปต่อไป ถ่ายใครวะ
Il va percer ça.
กบไหมครับภูมิใจชาวบ้านนะคะ ค่ะกินที่บ้านก็ได้นะคะ กบไหมครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ กบไหมครับอ่า อ่าภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่นี่คือวัดศรีสวายนะครับ ทีมของเรา นำมาโดย หัวหน้าแก๊ง จะร้องเพลงทำไม แล้วก็น้องเล็กของเราครับ ตากล้องนี้นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ ก็ กำลังหาที่จอดจักรยานอยู่ ผมก็เริ่มเดินไปแล้วครับอันนี้มีฝรั่ง ที่เขาปั่นจักรยานมา แล้วก็ มีพระปรางสามยอดนะครับ ดูแล้วเหมือนเอ่อ ก็เป็นวัดศรีสวายนะครับ ก็อยู่ทาง ด้านใต้ของวัดมหาธาตุนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย สนใจมากมายครับ ศิลปะก็ ศิลปะรูปแบบศิลปะลพบุรีนะครับ นะครับ ก็ผมก็ เดินเดินไปครับ แดดร้อนเนี่ย ร้อนมากเลยครับ อ๋อนั่นเพื่อนเสื้อเหลืองครับกำลังเดิน อยู่ในร่มเงา อ่าอันนี้เป็น ปรางสามองค์นะครับ ศิลปะลพบุรี แล้วก็มี กำแพงครับกำแพงเอ่อ กำแพงอิฐนะครับอาจจะมีที่บูรณะด้วยนะครับ ก็เอ่อ เขาบอกว่าเคยพบ ศิวลึงนะครับก็ตามหาอยู่ครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนหรือว่าอาจจะเคลื่อนย้ายไปที่ของกรมศิลป์ในเขตเขตแถบนี้นะครับเขตแถบสุโขทัย อันนี้เดินมาดูว่าเออไปได้ต่อหรือเปล่าก็ เดินลงไปตันๆนะครับเมื่อกี้นี้ ก็จุด เด่นๆเลยครับก็คือเนี่ยครับ ปางสามองค์เนี่ยนะครับ นี่ครับอันนี้หัวหน้าแก๊งเขา เซลฟี่นะครับ กับ ปางสามองค์ อ่า นี่ครบแก๊งแล้วครับสี่คน แต่ว่าก็แยกๆกันเดินครับ ด้วยความอินดี้จัดของพวกเรา ก็ แต่ก่อนนะครับ มี ศิวลึงครับก็คาดว่าเคยเป็น เทวสถานของศาสนาฮินดูมาก่อนครับ แล้วที่นี่นะครับก็แปลงเป็น พุทธพุทธสถานครับ เอ่อเขาจะต่อเติมวิหารทางด้านหน้านะครับ แล้วเป็นวัดในพระพุทธศาสนาในภายหลังครับ ชื่อวัดศรีสวาย นี่ครับก็ นี่ครับจุดเด่นคือพระปรางสามยอดนี่จริงๆครับ บอกว่าเป็นลักษณะ ปางสามยอดแบบขอมครับก็ดูเทียบกับตัวผมแล้วก็ตัวผมที่จะเล็กนิดเดียวเองครับ วัดศรีสวายครับ อืม ก็สมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเสด็จ ประพาสเมืองสุโขทัย ท่านก็ได้ทรงพบรูปพระอิศวรนะครับพระอิศวรก็คือ พระศิวะนะครับ แล้วก็โบราณวัตถุหินนะครับเป็น ทับหลังรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ครับ แล้วก็รูปพระนารายณ์สี่กร และชิ้นส่วนของเทวรูปและศิวลึงทำด้วยสำริดเนี่ย ก็เลยสันนิษฐานว่าวัดศรีสวายเนี่ยครับคงเป็นสถานที่ที่ พวกพราหมณ์ครับ ใช้ทำพิธีโลชิงช้านะครับ หรือพิธีเตรียมประวายนะ ก็ ขี่จักรยานออกมาจากวัดศรีสวายนะครับ ก็คงจะเที่ยว โอเค ถึงวัดตะพังเงิน อ่ากิจเดินหน้าไปแล้ว ครับก็ ตอนนี้ครับ เนี่ยครับก็ จุดเด่นๆนะครับก็คือ พระประธานนะครับ องค์ขาวๆนะฮะ แล้วก็ มีเสานะครับอยู่ มากมายครับ นะครับทีมงานเราก็มีเสื้อเหลืองเสื้อฟ้านะครับ อันนี้อ่ามาครบแล้วเสื้อม่วงทีมงาน ครับก็ใครเข้ามานะครับก็จะส่วนมากไปไปถ่ายกับองค์พระประธานสีขาวนะครับซึ่งท่านเป็น พระปางมารวิชัยครับ นี่เดินดู รอบๆนะครับอันนี้ด้านข้างของพระประธานนะครับ ก็ จะใกล้กับ วัดมหาธาตุนะครับ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินนะครับ ทรงดอกบัวตูมนะครับ เจดีย์เป็นทรงดอกบัวตูม ก็อยู่ด้านหลังของพระวิหารนะ เอ่อ เดี๋ยวเราตามหาพระพุทธรูปปางลีลานะครับ น่า น่า น่าจะเป็นที่อยู่ด้าน ด้านด้านหน้าของ วิหารนี้นะครับ อันนี้ขอ ขอถ่ายองค์ พระประธาน คุณป้าก็นั่งอยู่ที่เสานะครับ อันนี้ผม ผมก็ถ่ายตรง เจดีย์นะครับ เจดีย์ที่เป็นพุ่มทรงข้าว ออกมาจากวัดแล้วครับ แล้วก็ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ทีมเราหายไป สองคนนะครับ อาจจะอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เลย ปั่นเก็บ บรรยากาศนะครับ เพราะว่าถ้า ให้เดินนี่ก็คง ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็เที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ก็ กลุ่มเราใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงครับ เพราะว่า โทรมๆด้วยครับ วันที่แล้วเนี่ยขึ้น ขึ้นเขาหลวงสุโขทัยมานะครับ นี่ก็ภาพก็จะเอียงๆหน่อย เพราะว่าปั่นจักรยานไปทาง